เอาละฮะก็สวัสดีชาว Doctor Stone ทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมต่อ NEKOMIMI บรรยายเมะวันนี้ผมจะมาสรุปเนื้อหา Doctor Stone ฉบับมังงะ ตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปด ความเดิมตอนที่แล้ว อาณาจักรวิทยาศาสตร์ได้ถูกอิบระหลอกให้จับโออาราชิอยู่นานสองนาน พวกเซนคูก็เพิ่งรู้ว่าจริงๆแล้วเมดูซ่าอยู่ในท้องโออาราชินั่นเอง จนทำให้เกิดการระเบิดเกาะเป็นหินได้สำเร็จ ทว่าระหว่างที่อิบระดีใจอยู่นั้น เซนคูรอดมาจากแสงได้ จึงเกิดการประชันหน้าของทั้งสองหัวหน้า แต่ก่อนจะเข้าเรื่องถ้าท่านผู้ชมรู้สึกว่าชอบช่องนี้ ท่านก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ที่ตู้บุญเติมหรือทัวเลตตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย โอเค เข้าเรื่อง ในที่สุดทั้งสองหัวหน้าก็ปะทะกัน อิบระตกใจหายใจคว่ำหมด เฮ้ยมึงรอดมาได้ไงวะ เซนคูก็หัวเราะแบบมีความใน <laughs> ใครจะบอกกันล่ะ เรามาย้อนช่วงวิธีที่เซนคูใช้เอาตัวรอดกันสักหน่อยดีกว่า วิธีนั้นก็คือ ในตอนที่เซนคูวิ่งไล่โออาราชิอยู่ เขารู้แน่ๆว่าวิ่งไม่ทัน ต้องหาวิธีอื่นแทน นั่นคือเขาจะจุ่มนิ้วใส่น้ำยาฟื้นฟู เพื่อต่อต้านช่วงที่แสงกำลังเดินผ่านตัว แต่ทว่าการทดลองเนี้ยเซนคูไม่เคยลองมาก่อน ซึ่งเป็นอะไรที่เสี่ยงมาก สมมุติว่าถ้าเกิดเป็นหินแล้ว เกิดนิ้วหลุดกลางคัน อาณาจักรวิทยาศาสตร์จะจบตรงนั้นทันที เซนคูจึงหาวิธีอื่นแทน ระหว่างที่เซนคูคิดหาทางไป โคมก็เชื่อว่าเซนคูต้องคิดหาวิธีแก้ได้แน่ เขาจึงสนับสนุนแบบอื่นแทน คือเขาจะให้ทุกคนเข้าแถวบอกระยะความไวของแสงนั่น เพื่อให้เซนคูรีบคำนวณระยะเวลาก่อนถึงตัวเขา และแล้วแสงก็เริ่มพุ่งเข้าใกล้เซนคูขึ้นมาทุกทีทุกที ทุกคนต่างพาสนับสนุนเซนคูกันใหญ่ ขณะที่แสงเข้ามาเซนคูรีบคำนวณอย่างรวดเร็วหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สี่ แปด <laughs> และแล้วแสงก็ถึงมือเขา ช่วงเวลาที่แสงสัมผัสมือนั่นเอง เซนคูจึงรีบโยนน้ำยาฟื้นฟูขึ้นฟ้าทันที เมื่อแสงคุมตัวเซนคูขวดน้ำยาได้ร่วงมาแตกที่มือพอดี ทำให้เซนคูแก้สตันเป็นหินได้สำเร็จ นี่ก็คือวิธีการที่เซนคูของพวกเราใช้นั่นเอง ซึ่งวิธีการนี้เซนคูมั่นใจแล้วว่าสิ่งใดก็ตามที่สัมผัสกับน้ำยาอยู่จะไม่กลายเป็นหินแน่นอน เหมือนกับตัวเขา เมื่อเซนคูแก้สถานการณ์กลายเป็นหินได้ เขาได้ประมือกับทุกคนที่อุตส่าห์ให้การสนับสนุนเขาได้อย่างมั่นใจ เหมือนกับว่าเซนคูกำลังบอก ขอบคุณมากทุกคน เดี๋ยวฉันจบเรื่องจะมาช่วยนะ อะไรแบบนั้นเลย เป้าหมายที่เซนคูมุ่งไปนั้น คือไปทุบร่างหินโออาราชิ เพื่อเอาเมดูซ่านั่นเอง ทว่ากำลังที่น้อยนิดเกินไปของเขาไม่สามารถทำลายรูปปั้นได้เลย ช่วงนี้อิบระก็มาพอดีทำให้เซนคูต้องหาวิธีแก้แบบอื่นไปก่อน นั่นคือการเตรียมลำโพงเพื่อหลอกล่ออิบระมาติดกับดักเสียง และนั่นก็คือช่วงเวลาที่ทั้งสองได้เจอหน้าประชันกันอย่างสมบูรณ์ กลับมาในปัจจุบันอิบาระโดนลูกเล่นเซนคูไปจนทำเมดูซ่าร่วงไปเลยจึงต้องรีบคว้ามาอย่างรวดเร็วกลัวว่าอีกฝ่ายจะมีลูกไม้อะไรเข้ามาทว่าเซนคูก็เตรียมรับมือไว้แน่อยู่แล้ววิธีต่อไปคือผูกเชือกกับรถให้ตรึงเสร็จแล้วก็โดดใส่เชือกให้รถชนอิบาระซะเลยตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบหก เมื่ออิบาระขวางจราจรจนโดนรถชนไปเซนคูรีบวิ่งไปคว้าเมดูซ่าอย่างรวดเร็วพร้อมเปิดใช้งานแสงด้วยแต่อิบาระกลับใช้กรงเล็บวูล์ฟเวอรีนขูดเนื้อซะเลยทำให้เซนคูบาดเจ็บที่แขนไปส่วนอิบาระทำไมยังลุกได้ทั้งที่โดนชนไปขนาดนั้นแท้ๆนั่นเพราะว่าเขาเป็นคนที่ขี้ระแวงมากจึงใส่เกราะกันอาวุธของมีคมตลอดเวลาทำให้ไม่บาดเจ็บอะไรมากนักเวลาโดนรถชนตอนนี้เมดูซ่าก็ตกเป็นของอิบาระตามเดิมเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนเซนคูต้องเปลี่ยนตามสถานการณ์ด้วยจึงรีบหนีทันทีอิบาระพูดใส่เซนคูเลยว่า ผู้นำที่วิ่งหนีไม่ต่างอะไรกับคนขี้ขลาดหรอกนะ เซนคูยังคงวิ่งหนีต่อไปด้วยความที่อิบาระเป็นคนขี้ระแวงเลยคิดไปว่าการที่เซนคูวิ่งไปเนี่ยมันไม่ใช่ขี้ขลาดละแต่เป็นวิ่งล่อเข้าป่าเพื่อไม่ให้ใช้เมดูซ่าแน่ๆเพราะถ้าโยนเมดูซ่าไปต้องติดต้นไม้แน่นอนอยู่แล้วในตอนที่อิบาระคิดอะไรเพลินๆต่างๆนานาเซนคูเลยขว้างขวดสวนกลับซะเลยแต่อิบาระปัดป้องกันได้จึงเกิดวิ่งไล่กันต่อเซนคูวิ่งหนีอย่างเอาเป็นเอาตายอิบาระตอนที่วิ่งไล่ก็คิดขึ้นมาว่านายวิ่งล่อฉันมาเพื่อวางกับดักทำได้ดีนี่แต่แย่หน่อยนะนายคงคิดว่าล่อฉันมาที่โล่งได้สินะเปล่าเลยฉันต่างหากที่ล่อนายมาทั้งสองคนวิ่งไล่จนไปถึงพื้นที่โล่งได้สำเร็จเซนคูก็แกล้งโม้หลอกอิบาระให้เชื่อว่าฝ่ายเนี่ยหมดหนทางสู้จริงๆเลยขู่ไปว่าสิ่งที่ฉันถือเนี่ยมันสามารถยิงลำแสงเข้าหานายได้นะแน่นอนว่าสิ่งที่เซนคูพูดมาโกหกทั้งเพ อิบาระเลยไม่เชื่อแต่ก่อนจะจบชีวิตเซนคูอิบาระได้ถามชื่อเซนคูสักหน่อยนายอะชื่ออะไรพร้อมเปิดใช้งานเมดูซ่าด้วยห้าเมตรห้าวินาทีเซนคูเลยตอบกลับไปฉันชื่ออิชิกามิเซนคูงั้นเหรอลาก่อนนะเซนคูจังอิบาระบอกลาเสร็จโยนเมดูซ่าขึ้นทันทีทว่าอยู่ๆก็มีเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นเรื่อยๆ ใช่แล้วครับเสียงโดรนนั่นเองคนควบคุมคือริวซุยชั่วแวบหนึ่งอิบาระนึกขึ้นได้ว่า พื้นที่โล่งตรงเนี้ยมันคือสถานที่เริ่มบุกของอีกฝ่ายขวดที่เซนคูโยนเขาปัดไม่ได้โดนต้นไม้แต่มันไปโดนรูปปั้นหินอีกคนหนึ่งต่างหากทำให้เขารู้แล้วว่าตอนเนี้ยกำลังโดนซ้อนแผนอยู่ซึ่งแผนของเซนคูคือวิ่งหนีเพื่อถ่วงเวลาให้ริวซุยมีเวลามากพอที่จะไปเอาต่างหูที่อยู่กับโมสึเอามาเพื่อฟังสัญญาณปล่อยโดรนสัญญาณที่ว่านั้นคือการประกาศชื่อของเซนคูนั่นเองและแล้วเมดูซ่าก็ได้ไปพันกับใบพัดได้สำเร็จ ตอนที่หนึ่งร้อย สามสิบเจ็ด เมดูซ่าได้ติดโดรนเรียบร้อยแล้วอิบาระเห็นท่าไม่ดีจึงดึงเมดูซ่ากลับอย่างรวดเร็วตอนนี้กลายเป็นศึกชิงชักเย่อไปซะแล้วต่างคนต่างดึงกันอย่างบ้าคลั่งเลยทีเดียวจนเชือกที่ผูกกับเมดูซ่าขาดอิบาระยังคงไม่ยอมแพ้เลยเอาผ้าผูกเอวมาใช้ดึงต่อแต่ดูเหมือนว่าฝั่งเซนคูจะมีแรงสู้อิบาระไม่ได้เลยสักนิดแม้จะรวมพลังกันแล้วก็ตามระหว่างทั้งสองดึงแข่งกันพวกเขาก็นับถอยหลังการทำงานวินาทีของเมดูซ่าไปด้วยคำสั่งเปิดใช้งานก็คือห้าวินาที ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเมื่อถึงวิที่หนึ่งเซนคูปล่อยเชือกทันทีพร้อมพูดด้วยว่าฉันน่ะไม่เคยพลาดสำหรับเรื่องการนับเพียงเท่านั้นแหละเมดูซ่าพุ่งเข้าหาอิบาระอย่างรวดเร็วแต่ทว่าอิบาระก็มีความฉลาดพอที่จะอ่านแผนเซนคูได้เขาโยนหมวกที่ใส่ไปทางเมดูซ่าทันทีทำให้การระเบิดหยุดอยู่ที่ตรงกลางไม่ใช่ฝั่งเขา อิบาระพูดใส่เซนคูอีกว่าสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองฉลาดน่ะมักจะติดกับได้ง่ายเสมอ <laughs> ขณะที่แสงระเบิดริวซุยก็พุ่งเข้าหาอิบาระอย่างงุนงงจนทำให้เขากลายเป็นหินจนแตกไปเมดูซ่าจึงตกเป็นของอิบาระอีกครั้งอิบาระดีใจมากเหมือนว่าตอนเนี้ยเขาได้ชัยชนะสมบูรณ์แบบแล้วเซนคูจะต้องสู้ไม่ได้แน่ๆแต่เดี๋ยวก่อนการแข่งมันยังไม่จบเพียงเท่านี้สิ่งที่ริวซุยพุ่งไปไม่ใช่ทำอะไรแบบโง่ๆเขาพุ่งเข้าไปเพื่อใส่ต่างหูเข้ากับเมดูซ่าต่างหากแล้วให้เซนคูสวนกลับอิบาระเห็นต่างหูแบบนี้ก็เหงื่อตกนะสิครับแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเซนคูจึงพูดคำสั่งผ่านโทรโข่งไป คนที่คิดว่าตัวเองฉลาดมักจะติดกับได้ง่ายเสมอห้าเมตรหนึ่งวินาทีพร้อมทำสีหน้ามั่นใจไปด้วย และแล้วแสงก็ระเบิดคามืออิบาระโดยสีหน้าหวาดกลัวเหมือนที่คนอื่นเคยโดน ในที่สุดเซนคูก็ได้อาวุธเมดูซ่ามาครอบครองเรียบร้อยแล้ว หลังจากจบศึกเซนคูขอนั่งพักสักหน่อยระหว่างที่เขาคิดอะไรเพลินๆว่าจะต้องใช้ชีวิตอยู่ในโลกใบนี้คนเดียวแล้วซะอีกแต่จะว่าก็มีเสียงโทรเข้าจากรูริถามเซนคูว่าเป็นอะไรหรือเปล่าคุณเซนคูเซนคูคิดได้อีกครั้งว่าครั้งเนี้ยฉันไม่ได้ตัวคนเดียวแล้วเพราะว่าฉันมีทั้งรูริทั้งเพื่อนพ้องอีกหลายๆคนมากมายตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดเซนคูเริ่มชุบคนอาณาจักรวิทยาศาสตร์ทีละคนทีละคนเรียงลำดับไปตามความสำคัญเพราะตอนนี้เซนคูหิวมากเลยต้องเอาเชฟอย่างฟลองซัวมาทำอาหารให้ก่อน ระหว่างที่พักกันไปพวกเขาก็พูดคุยเกี่ยวกับรูริที่โทรเข้ามาจะมีเรื่องอะไรหรือเปล่านะแบตเตอรี่เซนคูก็หมดซะด้วยจึงถูกตัดสายไปพวกเขาพูดคุยกันไปจนนำไปสู่การพูดแซวโครมที่รักรูริเข้าแต่ทว่าฟลองซัวก็ดันพูดขึ้นมาฉันบอกแล้วไงรูริเธอเป็นอดีตภรรยาเซนคูนะพูดมาแบบนี้เล่นเอาไทจูงงตักไปดิพี่แกเพิ่งรู้ไงแม่ก็นะแต่งมาได้ไม่ถึงห้านาทีก็บอกเลิกซะแล้ว หลังจากทานอาหารกันเสร็จสรรพ พวกเซนคูก็ไปดูบนเรือว่ามีเครื่องสื่อสารใช้ได้อยู่หรือเปล่า แต่อิบาระก็ดันทำลายอุปกรณ์ไปซะหมดเลย เพื่อที่จะติดต่อกับรูริให้ได้ เซนคูจึงต้องปลุกปู่คาสกิขึ้นมา หลังจากชุบเสร็จ แต่ละคนก็ทำงานของตัวเองไป ไทจูก็ไปเก็บโยคุงใต้น้ำพร้อมคิริสเมะที่เป็นหินด้วย ทว่าทุกคนต่างลังเลกันหมดที่จะชุบคิริสเมะทั้งนั้นเลย กลัวว่าเธอจะก่อความวุ่นวาย แต่สำหรับเซนคูแล้ว เขาไม่ลังเลที่จะชุบเลยสักนิด เขาให้เหตุผลคิริสเมะไปว่า ก็แค่เธอถูกหลอกใช้นี่นา และอีกหนึ่งเหตุผลที่ต้องการก็คือ สถานที่ทิ้งกินโร่กับโคฮาคุนั่นเอง เมื่อรู้สถานที่แล้วจึงจัดการชุบให้เสร็จสรรพ คินโร่ที่เห็นน้องชายหายดีก็น้ำตาซึมเลยนะสิ ส่วนเจ้ากินโร่นั่นเหรอทำหน้าเหมือนกับคิดถึงพี่ชายอยู่เหมือนกัน แต่ที่ไหนได้มันไม่ใช่ สายตาที่เขามองไปนั้น มันไปมองนมโคฮาคุ เล่นเอาน้ำตาที่คินโร่หลั่งมาหมดความหมายเลยทีเดียว ส่วนโคฮาคุนั่นเหรอ ก็มีโมเมนต์กองอวยให้เราชื่นใจกันสักหน่อย นั่นคือการมองหน้าเซนคูเหมือนเป็นสัญญาใจเลย แล้วโคฮาคุก็พุ่งไปกอดเซนคูต่อด้วยความอบอุ่น นี่แหละโมเมนต์ที่ผมชอบที่สุดในภาคนี้ เมื่อเซนคูฟื้นคนของอาณาจักรวิทยาศาสตร์ได้ครบถ้วน เครื่องสื่อสารบนเรือปู่คาเซกิก็ซ่อมเสร็จแล้วเช่นกัน เซนคูจึงรีบติดต่อรูริทันที สิ่งที่รูริตอบกลับมาคือคำถามว่า เซนคูนายได้ส่งข้อความแปลกๆมาหา รูริพูดไม่ทันจบก็มีคลื่นแทรกมาอย่างรุนแรง แต่คลื่นที่มาครั้งนี้ไม่ใช่มาเป็นรหัสมอร์สแต่อย่างใด มันเป็นเสียงที่เหมือนกับเซนคูมาพูดเองเลยว่า สิบสองล้านแปดแสนเมตร หนึ่งวินาที ซึ่งข้อความที่ส่งมานั้น มันเป็นการเปิดใช้งานเมดูซ่า และ สิบสองล้านแปดแสน ก็คือตัวเลขเส้นผ่าศูนย์กลางของโลกอีกด้วย การผจญภัยครั้งใหม่ของเซนคูจึงได้เริ่มตื่นเต้นอีกครั้งแล้ว และนี่ก็คือเนื้อหา Doctor Stone ตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยสามสิบแปด หลังจากนี้ก็จะเป็นภาคตะลุยทวีปอเมริกา ก็รอติดตามกันยาวๆได้เลย สำหรับใครที่ถูกใจช่อง NEKOMIMI ก็อย่าลืมกดติดตามหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์ และแบ่งปันความชอบของคลิปนี้ไปให้คนอื่นดู และติดตามช่องผมไปอย่างยาวนานด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้ารายโยดาสไตล์